สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานำเสนอเรื่องบึงบอระเพ็ด มีสมาชิกได้แก่ เลขที่ สอง สี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
บึงบอระเพ็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย และเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ อยู่ในท้องที่สามอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่ อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ กลางบึงมีตำหนักแพที่สร้างขึ้น ครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน
พื้นที่บางส่วนประมาณ หกหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ได้ประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด บึงบอระเพ็ดมีลักษณะเป็นท้องน้ำและบึงกว้างใหญ่ มีเกาะเล็กๆอยู่ในบึงประมาณ สิบ เกาะ เป็นเกาะที่เกิดจากการทับถมตัวของพืชน้ำ มีพันธุ์ไม้น้ำหลากหลายชนิด จึงเหมาะเป็นที่อยู่อาศัยสร้างรังวางไข่ของนกหลายชนิด พันธุ์พืชที่สำรวจพบขณะนี้ประมาณ หนึ่งร้อย ชนิด บึงบอระเพ็ดเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านแหล่งอาศัยของฝูงนก มีนกประจำถิ่นและนกอพยพรวมนับร้อยชนิด ชนิดที่สำคัญได้แก่ นกยาง นกนางแอ่น นกจาบคาเล็ก นกเป็ดน้ำ นกเอี้ยง นกอัญชัน นกปากส้ม นกกวัก นกกาบบัว นกเขา นกกระเรียน เป็นแหล่งที่พบสัตว์หายากคือ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร โดยเฉพาะนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร เป็นนกที่พบที่บึงบอระเพ็ดนี้แห่งเดียวในโลก ซึ่งพบโดยคุณกิตติ ทองลงยา ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นแหล่งน้ำที่มีจระเข้ชุกชุม ปัจจุบันจระเข้ในบึงเหลืออยู่น้อยมาก จะมีให้เห็นก็ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแหล่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ประมาณว่ามีพันธุ์ปลาต่างๆ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชนิด มีทัศนียภาพสวยงาม
พื้นที่ของบึงบอระเพ็ดในอดีตนั้น เป็นที่ราบลุ่ม แวดล้อมไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณอันอุดมสมบูรณ์ มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ประกอบไปด้วยหนองน้ำหลายแห่ง เมื่อถึงฤดูฝนจะมีน้ำทางเหนือไหลหลาก ทำให้บริเวณบึงบอระเพ็ดมีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง จนกลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ เดิมบึงบอระเพ็ดแห่งนี้มีชื่อว่า ทะเลเหนือ หรือ จอมบึง พื้นที่บางส่วนได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า